ครับอยู่กับอู่ช่างเอ็มคราดติดรถไถอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามล็อตนี้เป็นติดผานทั้งหมดครับวันนี้ก็จัดส่งทั้งหมด 6 ท่านนะครับที่ลูกค้าสั่งจองเข้ามาล่วงหน้าเข้ามาก่อนแล้วนะครับก็วันนี้ถึงคิวจัดส่งแล้วนะครับ6ท่านครับเป็นติดผานพวน 5 ท่าน แล้วก็ติดโรตารี่ 1 ท่านเดี๋ยวผมพาไปดูว่าจะส่งไปที่จังหวัดไหนบ้างนะครับตัวนี้ก็เป็นลูกค้าที่สั่งล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วนะครับที่เหลือนะครับที่เหลือตอนนี้เดือนพฤษภาคมผมขึ้นให้แล้วนะครับนี่กำลังขึ้นให้ครับตอนนี้เป็นเวลาช่วงพักเที่ยงครับครับตัวนี้ติดโรตารี่นะครับล็อตต่อไปผมจะขึ้นติดโรตารี่ 4ท่านนะครับแล้วก็จะไปขึ้นติดผานอีกล็อตหนึ่งครับ นี่ครับตอนนี้กำลังขึ้นให้ครับฝั่งนู้นก็กำลังตัดพวกขานะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะส่งไปที่จังหวัดไหนครับท่านแรกครับเป็น คุณสำริดนะครับอยู่ที่บ้าน เรียบนะครับตำบลโนนทรายอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรตัวนี้ติดผานพวนรถไถ L50 นะครับราคารวมส่งเก็บปลายทางอยู่ 8,000 บาทครับแล้วก็ท่านที่2เป็น คุณวรรณานะครับอยู่ที่บ้านหิน ซิ่วนะครับ อ่านผิดยังไงขออภัยนะครับตำบลชานุมานอำเภอชานุมานจังหวัด อำนาจเจริญนะครับตัวนี้ติดผานรถไถคูโบต้า L4018 ครับยอดเก็บปลายทางอยู่ที่ 7,500 บาทแล้วก็อีกท่านหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็น คุณปรินนะครับอยู่ที่ตำบล จิกสังทองนะครับอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษตัวนี้ก็จะเป็นติดโรตารี่ รถไถอีสกิ40แรงครับโรตารี่ก็จะเป็นของอีสกิเลยนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินครับตัวนี้40แรงเนี่ยราคารวมส่งเก็บปลายทางอยู่ที่ 7,500 บาทตัวติดโรตารี่จะมีปีกให้แล้วก็มีตัวแขนกลางไปให้ครับตัวนี้ รุ่น อีสกิเนี่ยตัวบูชแขนกลางถอดไม่ได้ครับเราจะทำบูชเนี่ยไปหลบตัวแขนกลางให้นะครับก็จะยาวขึ้นนะครับตัวนี้ก็ จัดให้เลยมีปีกให้ด้วยนะครับแล้วก็มาดูอีก3ท่านนะครับ ท่านที่4นะครับท่านที่4เป็น คุณกาญจนาครับอยู่ที่ บ้านปากปาน้อยตำบลปากปานะครับอำเภอปากปาจังหวัดนครพนมครับตัวนี้ก็ติดผาน M6040 ผาน24นิ้วครับเป็นผาน รุ่น ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆก็จะเป็นรุ่น DH246HW ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ไปติดกับรถรุ่น MU นะครับตัวนี้ M6040 นะครับส่วนท่านที่5นะครับ ท่านที่5ก็เป็นคุณสวัสดนะครับอยู่ที่บ้านหัวแรดตำบลตรึมนะครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ตัวนี้ก็ คุณกาญจนาเก็บเงินปลายทาง 8,500 บาทนะครับติดกับรุ่น M นะครับขออภัยครับไม่ได้แจ้งราคาแล้วก็คุณสวัสดเนี่ยอยู่ที่บ้านหัวแรดนะครับตำบลตรึมนะครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ก็เป็นติดผานพวน L4018 ครับเก็บปลายทางอยู่ที่